นิทาน โอกาสที่หายไป การละครั้งหนึ่ง ไม่นานเท่าไหร่หรอก มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ามะลิ เธอเป็นคนเรียบง่าย ใจดี และเชื่อในความรักมากกว่าที่ควร วันหนึ่ง เธอได้พบกับชายคนหนึ่ง เขาช่างดูอบอุ่น จริงใจ และพูดจาน่าสั่ง เธอรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ เหมือนพระเจ้าส่งมาให้เธอรัก ในช่วงแรก เขาดีกับเธอทุกอย่าง พาเธอยิ้ม พาเธอฝัน พาเธอเห็นอนาคต แต่ไม่นาน เขาก็เริ่มเปลี่ยน เริ่มโกหก เริ่มหลบหน้า เริ่มหายไป โดยไม่มีคำอธิบาย มะลิร้องไห้ แต่เธอก็ยังให้อภัย ครั้งแล้ว ครั้งเล่า เธอคิดว่า วันหนึ่ง เขาจะเปลี่ยน เธอเชื่อว่าความรักจะชนะทุกอย่าง แต่เปล่าเลย เขายังเหมือนเดิม และเธอก็ยังเจ็บเหมือนเดิม วันหนึ่ง เธอเดินจากมา ไม่ใช่เพราะเธอหมดรัก แต่เพราะเธอเริ่มรักตัวเองมากพอ แล้วโชคชะตาก็พาเธอไปเจอกับใครอีกคน เขาไม่หวาน แต่ซื่อตรง เขาไม่พูดมาก แต่ไม่เคยหายไป เขาไม่สัญญา แต่ทำทุกอย่างให้เห็น มะลิถึงได้รู้ว่า ที่ผ่านมา เธอแค่รักคนที่ผิด และพยายามเปลี่ยนคนที่ไม่เคยคิดจะเปลี่ยน เพราะบางครั้ง การให้โอกาสซ้ำๆ มันไม่ได้แปลว่าเราใจดี แต่มันอาจแปลว่าเรายังไม่รักตัวเองมากพอ